สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา วันนี้ผมมามีเอื้องสายน้ำผึ้งหอมนะครับผมดอกสีเข้มนะครับผมงานกอสองกิโลแปดขีดครับผมสองโลนี้รวมกันนะครับผมงานกอใหญ่ๆยาวๆแบบนี้หายากครับผมกว่าจะได้เจอแบบนี้นะครับผมสองกอนี้นะครับผมเอื้องสายน้ำผึ้งดอกหอมตัวนี้ ผมปล่อยในราคานะครับผมสองกิโลกว่านี้ในราคา สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วเป็นเอื้องสายนะครับผมมาจากประเทศพม่านะครับผมเอื้องสายน้ำผึ้งดอกหอมนะครับผมมีมาแค่สองกอนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นงานกิโล แต่งานกอใหญ่ๆแบบนี้เอาไปแปะนะครับผมเอาไปติดเนี่ยยังไงก็ได้เห็นดอกแน่นอนเพราะ เขาก้านใบนะครับผมเขาทิ้งใบทั้งหมดแล้วนะครับผมเพื่อเตรียมออกดอกเพื่อเตรียมออกตาดอกนะครับผมยังไงคุณก็ได้เห็นดอกแน่นอนปีนี้ไม่ต้องห่วงเลย แล้วงานยิ่งมาเป็นกอแบบนี้ครับผมดูสิครับผมเป็นกอสมบูรณ์เลยรากแน่นสมบูรณ์เลยแบบนี้เดี๋ยวก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาสองกอนี้เกือบสามกิโลผมปล่อยแค่ สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งงานกอใหญ่อลังการนะครับผมมีเป็นสองกอนี้นะครับผม สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องสายน้ำผึ้งหอมปลูกแบบห้อยหัวชอบร่มรำไรใครเอาไปติดต้นไม้ได้เลยได้ชมดอกแน่นอนครับปีนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับงานกอใหญ่ๆอลังการสมบูรณ์นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาแชทมาทักทายกันมากดไลค์ให้เป็นกำลังใจสวัสดีทุกอ่า ทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออ่าคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนสองกอนี้ สองพันแปดร้อย รวมส่งนะครับผมงานไม้หายากยิ่งเป็นไม้กอยิ่งหายากแน่นอนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ